เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 12 กันยายน วันนี้กับรอบเช้านะครับมาเริ่มที่ผลงานอันยอดเยี่ยมของบรูโน่ ฟ r นันเดสในเกมทีมชาติโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งทัพฝอยทองนะครับเปิดบ้านถล่มลักเซมเบิร์กไป 9-0 ในเกมยูโร 2024 รอบคัดเลือกกลุ่ม J ซึ่งในเกมนี้ครับบรูโน่ทำไป 3 แอสซิสต์และก็มีอีก 1 ประตูทำให้ยอดรวมของเจ้าตัวตอนนี้กับทีมชาติโปรตุเกสในช่วง 10 เกมหลังสุดนะครับบรูโน่ทำไปถึง 6 ประตูและก็มีอีก 8 แอสซิสต์ด้วยกันและในเกมของทัพฝอยทองเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนอกจากบรูโน่ ฟ r นันเดสจะลงสนามครบ 90 นาทีเต็มแล้ว อีกหนึ่งนักเตะของทัพปีศาจแดงของเราก็ได้ลงสนามเช่นกันนะครับก็คือดิโอโก ดาโลลงในตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็อยู่ครบ 90 นาทีเช่นกันครับมากันที่ข่าวต่อไปครับกับรายงานของ The Atlantic สื่อชั้นนำของอังกฤษนะครับกับเรื่องสปอนเซอร์คาดหน้าอกตัวใหม่ของทัพปีศาจแดงเราโดยจากรายงานในช่วงคืนที่ผ่านมานะครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในการเจรจาขั้นสูงกับทาง Qualcomm บริษัทเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาเพื่อเข้ามาเป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกตัวใหม่แทนทีมวิวเวอร์ที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้ครับสำหรับฝั่งทัพปีศาจแดงของเรานะครับก็ถือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทาง Qualcomm ซึ่งเป็นบริษัทผลิตฮาร์ดแวร์โทรคมนาคมรวมถึงเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งสโมสรนะครับได้ประกาศข้อตกลงไปแล้วในเดือนสิงหาคมในช่วงปีก่อนเพื่อโปรโมทแบรนด์ Snapdragon ที่เป็นแบรนด์ในเครือของ Qualcomm ซึ่งมันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในมือถือ PC อุปกรณ์เล่นเกมหรือว่าอื่นๆอีกมากมายครับนอกจากนี้ครับทาง Qualcomm เองก็ยังตกลงจะให้คำแนะนำแก่กองทัพปีศาจแดงของเรานะครับเกี่ยวกับการปรับปรุงการเชื่อมต่อเครือข่ายกับมือถือที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ดเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการรับชมให้กับแฟนบอลในวันแข่งเพิ่มเติมอีกด้วยและจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับสโมสรตั้งเป้าทำข้อตกลงไว้ที่หลัก 60 ล้านปอนด์ต่อปี ซึ่งหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ Qualcomm ก็จะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกตัวใหม่ของทัพปีศาจแดงเราในซีซั่นหน้าเลยครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ Daily Mail โดยจากรายงานของแท็บลอยด์เจ้านี้ครับได้ออกมาระบุว่าทางกองทัพปีศาจแดงนั้นกำลังพิจารณาจะเซ็นสัญญากับอันวาเอลกาซีอดีตปีกของแอสตันวิลล่าวัย 28 ปีเข้ามาร่วมทีมหลังจากในตอนนี้ตำแหน่งปีกของทีมน่ะดูจะมีปัญหาเนื่องจากว่าทั้งแอนโทนีและก็เจดอนซันโชอนาคตเริ่มจะไม่แน่นอนแล้วครับสำหรับอันวาเอลกาซีนะครับก็เพิ่งจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นหลังจากมีการยกเลิกสัญญากับ PSV Eindhoven ไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและข่าวลือดังกล่าวก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นนะครับไม่มีการจับภาพได้ว่าตัวเอลกาซี่น่ะเข้ามาชมเกมที่ทัพปีศาจแดงบุกพ่ายอาร์เซนอลเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อน 3-1 ด้วยครับรายงานต่อมาของ Daily Mail นะครับมากันที่เรื่องของเจดอนซันโชกันบ้างโดยจากรายงานครับมีการระบุว่าผลการเจรจาระหว่างเอริค เทนฮากและก็เจดอนซันโชนั้นออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับและในตอนนี้ก็มีแนวโน้มสูงมากๆครับที่ตัวเจดอนซันโชนั้นจะถูกผลักให้ออกจากทีมในช่วงตลาดมกราคมปี 2024 ซึ่งว่ากันว่าอาจจะเป็นการผลักออกจากทีมแบบถาวรด้วยครับรายงานต่อมาของ Daily Mail นะครับกับเรื่องหนี้สินของสโมสรดูจากรายงานล่าสุดนะครับมีการระบุว่าตอนนี้หนี้สินของสโมสรนะครับทะลุ 1,000 ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยหนี้ก้อนดังกล่าวนะครับก็มาจากการที่ตระกูลเกรเซอร์นะกู้มาซื้อสโมสรเมื่อช่วงกว่า 20 ปีที่ผ่านมาจนตอนนี้ดอกเบี้ยมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและทางตระกูลเกรเซอร์นะครับก็ไม่เคยควักเงินจากกระเป๋าในการใช้หนี้บ้างเลยซึ่งเงินที่นำมาใช้หนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากรายได้ของสโมสรล้วนๆและกับสถานการณ์เรื่องการขายสโมสรณเวลานี้ก็ยังดูคลุมเครือเลยครับว่าสุดท้ายแล้วตระกูลเกรเซอร์น่ะจะขายสโมสรจริงหรือไม่ครับมากันที่ข่าวต่อไปครับกับทัศนะของอันโตนิโอวาเลนเซียอดีตปีกขวาของทัพปีศาจแดงเราดิวาเลนเซียนะครับได้ออกมาเชื่อมั่นอย่างมากว่าดาวรุ่งวัย 19 ปีอย่างอาเลฮันโดกานาโชจะมีแต่เก่งมากขึ้นครับจากนี้หลังจากที่ในซีซั่นก่อนนั้นแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวยิงไป 5 ประตูแล้วก็ทำได้อีก 5 แอสซิสต์แถมปัจจุบันก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่แบบต่อเนื่องแล้วด้วยแอนโตนิโอวาเลนเซียนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงอาเลฮันโดกานาโชเอาไว้ว่าสำหรับอเลฮันโดกานาโชแล้วผมเชื่อมั่นอย่างมากว่าเขาจะยกระดับตัวเองขึ้นมาและเขาก็จะเก่งขึ้นในทุกๆวันด้วยผมชอบเขามากนะแฟนบอลก็อยากจะเห็นเขาลงสนามทุกคนอยากจะเห็นเขาลงมาเล่นในตอนนี้เรารู้ดีว่าเขาเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บหลังและก็กลับมาลงสนามได้แต่เขาก็ทำได้ดีจริงๆเมื่อถูกใช้งานเขาลงไปเล่นพร้อมพลังงานที่มากมายเขาเปลี่ยนหน้าเกมไปหมดเพราะเมื่อเขาลงมาเขาสามารถสร้างความกดดันให้กับทีมคู่แข่งได้นี่แหละคือสิ่งที่ทีมเราต้องการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการใครสักคนที่มีพลังงานแบบนั้นลงมาเพรสด้านบนของสนามพร้อมกับไอเดียในการจะยิงประตูหรือว่าแอสซิสต์ได้ เขาสามารถเปลี่ยนหน้าตาของเกมได้ซึ่งผมก็ชอบแนวทางที่เขาลงสนามมานะการเป็นแฟนบอลของสโมสรนั้นผมแฮปปี้อย่างมากเลยล่ะที่ได้เห็นเขาลงสนามหวังว่าหลังจากนี้เขาจะกลับมาอยู่ในระดับเดียวกับในช่วงปลายซีซั่นก่อนได้สามารถมีเกมที่น่าเหลือเชื่อให้กับทีมได้เพราะเราน่ะต้องการเขาอย่างมาก จากนั้นอันโตนิโอวาเลนเซียก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อนะครับถึงฟอร์มการเล่นของทีมในช่วงเริ่มต้นซีซั่นนี้ซึ่งวาเลนเซียก็เชื่อว่าทีมจะสามารถดึงฟอร์มเก่งกลับมาได้ครับเพราะว่าตอนนี้แค่เริ่มต้นซีซั่นเท่านั้นและเขาก็มั่นใจว่าบรรดานักเตะใหม่ที่มึงจะซื้อเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจะสามารถช่วยทีมได้นอกจากนี้ครับวาเลนเซียก็หวังว่าทีมจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลยในซีซั่นนี้แต่ที่สำคัญเลยก็คืออย่าแพ้กับทีมคู่ปรับบนหัวตารางโดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมคู่ปรับร่วมเมืองด้วยแล้วโดยแอนโตนิโอวาเลนเซียนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงเรื่องนี้ว่าในตอนนี้ลีกมันแค่เริ่มต้นและเราก็เพิ่งจะลงสนามไปแค่4เกมเท่านั้นบรรดานักเตะใหม่หลายๆคนที่เพิ่งจะย้ายเข้ามากำลังปรับตัวเข้ากับระบบใหม่และก็ทีมใหม่รวมไปถึงลีกใหม่ด้วยซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะซับซ้อนนะกับนักเตะบางคนเพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในการปรับตัวแต่ผมก็หวังว่าเขาน่าจะสามารถปรับตัวได้เร็วที่สุดเพื่อประโยชน์ของทีม และกับในซีซั่นนี้แล้วมันมีการแข่งขันอยู่หลายรายการ และผมก็มั่นใจว่านักเตะน่ะจะสามารถตอบสนองได้ดีกับทุกรายการด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะมีนักเตะเก่งหลายคนนะ และพวกเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาแล้วในซีซั่นก่อน ดังนั้นผมจึงไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรหรอกที่พวกเขาจะสามารถกลับมาได้หลังจากฟอร์มที่ย่ำแย่ในช่วงออกสตาร์ท และก็หวังว่าในท้ายสุดแล้ว เราจะสามารถคว้าแชมป์ลีกได้ในซีซั่นนี้เลย และผมก็หวังว่าเราจะไม่แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าทีมอื่นๆบนหัวตารางมากนัก เพราะนี่มันสำคัญมากเลยนะต่อการลุ้นแชมป์เราสามารถลงแข่งและก็สู้กับทีมหัวตารางได้อย่างสูสีอยู่แล้ว ขอแค่เราต้องสู้ก่อนและพยายามอย่าสร้างความผิดพลาดมากนักในเกมสำคัญเหล่านั้น หลังจากนั้นครับอันโตนิโอ วาเลนเซียก็ได้สัมภาษณ์ต่อถึงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งในซีซั่นนี้นะครับกองทัพปีศาจแดงของเราเองก็มีส่วนร่วมด้วย และก็ถูกจับฉลากอยู่ในกลุ่มที่หนักพอสมควรร่วมกับบาเยิร์น กาลาตาสราย และก็ FC โคเปนเฮเกน ทั้งนี้อันโตนิโอ วาเลนเซียนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงแชมเปี้ยนส์ลีกของทัพปีศาจแดงในซีซั่นนี้ว่านี่คือทีมที่ควรจะเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้ว เพราะเราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราคือสโมสรใหญ่ที่มีประวัติศาสตร์มากมาย และในอดีตเราเองก็เคยคว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วหลายครั้งด้วย ดังนั้นกับรายการใหญ่แบบนี้การได้ลงแข่งถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว นี่คือการแข่งขันของทีมที่ดีที่สุดเท่านั้น ซึ่งเราเองก็อยู่ในกลุ่มที่ยากพอสมควร แต่ผมคิดว่าเราสามารถผ่านมันไปได้นะ แต่ทีมเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวให้ดี มีสมาธิกับเกมเหล่านั้น และที่สำคัญที่สุดนั้นคือต้องผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ให้ได้ ผมคิดว่านั่นแหละคือเป้าหมายของทีม อย่างไรก็ตามด้วยการที่เราเป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราก็หวังว่าอยากจะให้ทีมน่ะผ่านไปได้ไกลที่สุด และก็คว้าแชมป์รายการนี้ได้ในท้ายที่สุดด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม